ต่อมาก็จะเป็นลุงขาวทะลุตะวันนะครับ เห็นไหมครับ ผมถือว่าแรงทีเดียวนะครับแรงใช้ได้ทีเดียวเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะเวล110นะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนายบาสกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Ts Mobile ของไต้หวันนั่นเองนะครับ แล้วแน่นอนนะมาพบกันทุกต้นเดือนแบบนี้ ก็จะเป็นช่วงของรายการรีวิวขุนพลประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ สำหรับขุนพลที่ผมจะนำมา รีวิวนะครับให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะนั่นก็คือ ตัวนี้นั่นเองนะครับเธอมีชื่อว่า ซุนฮูหยินนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งนะครับที่เรียกกันติดปากว่าซุนซ่างเซียงนั่นเองนะครับ เธอเป็น ขุนพล ธาตุไฟนะครับสายโจมตีนะครับแต่ว่า status ก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับซึ่งถ้าเราต้องการจะใช้เธอนะครับก็สามารถไปจับเธอได้นะครับที่วาร์ปเมือง10นะครับนั่นก็คือเมืองเจียงตงนั่นเองนะครับ เมืองเจียงตงนะพอเราวาร์ปไปแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นตามในรูปเลย พอเราเข้าไปนะครับเข้าไปในเมืองเราก็เลี้ยวขวานะครับไปทางวาร์ปทางขวา พอเราออกวาร์ปทางขวาไปนะครับเราก็จะเจอบ้านให้เราเข้าบ้านหลังแรกนะครับ พอเข้าไปเราก็จะเจอกับซุน ซ่างเซียงอยู่ในบ้านนะครับ ซึ่งเธอก็จะยืนให้เราจับอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ ถ้าใครต้องการใช้เธอนะครับก็สามารถ มาจับได้นะครับที่นี่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าเธอมี skill อะไรบ้าง status เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูที่ไปที่มาของเธอกันก่อนนะครับ ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนนะครับ สำหรับซุนซ่างเซียงนะครับเป็นธิดาเพียงคนเดียวของซุนเกียน และเป็นน้องสาวต่างมารดาของซุนกวนนะครับ เป็นสาวน้อยที่ติดตามครอบครัวช่วงบ้านเมืองวุ่นวายแล้วก็คลุกคลีกับการรบทัพจับศึกตั้งแต่เด็กนะครับ เธอจึงมีบุคลิกห้าวหาญชอบวิชาเพลงกระบี่ กำลังภายใน และศิลปะการต่อสู้หลายแขนง อีกทั้งยังชอบให้สาวใช้ในคฤหาสน์สวมเกราะถืออาวุธเหมือนทหารอีกด้วย ก็คือเป็นสาวบู๊คนหนึ่งเลยนะครับดูจากชุดรูปร่างของเธอแล้วก็เนี่ยทะมัดทะแมงทีเดียวนะ ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่จิวยี่ได้ทำการออกอุบายนะครับเพื่อจะยึดเมืองเกงจิ๋วคืนจากเล่าปี่ จึงให้ทางซุนกวนเนี่ยไปเสนอให้เล่าปี่นะครับแต่งงานกับซุนซ่างเซียง เพื่อลวงเล่าปี่มาเป็นตัวประกัน เรียกร้องทวงเมืองเกงจิ๋วคืนมานะครับ แต่ทว่าถูกขงเบ้งนะครับรู้ทัน และโดนขงเบ้งทำการซ้อนแผนนะครับ ทำให้เล่าปี่เนี่ยได้ตัวซุนซ่างเซียงกลับ ไปเป็นภรรยานะครับและแถมยังกลับมาเมืองเกงจิ๋วได้อย่างปลอดภัยอีกด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับทำให้จิวยี่โมโหมากถึงกับกระอักเลือดแล้วสลบไปเลยทีเดียว ทีนี้พอซุนซ่างเซียงนะครับได้มาอยู่กับเล่าปี่ซุนซ่างเซียงก็มีหน้าที่คอยดูแลอาเตานะครับอาเตานี่คือบุตรชายของเล่าปี่ที่เกิดจากภรรยาเก่านะครับ ต่อมาเมื่อเล่าปี่นะครับได้เดินทางไปตีเสฉวนนะครับเมืองเสฉวน ด้านซุนกวน ก็ได้มีการคิดที่จะตีเมืองเกงจิ๋วเพื่อเอาคืนมาเป็นของตน แต่ก็กลัวว่าซุนซ่างเซียงนั้นจะได้รับอันตรายนะครับจึงได้ส่งจิวเซียนไปส่งข่าวหลอกซุนซ่างเซียงว่าท่านแม่ป่วยหนัก แล้วให้รีบกลับมาเยี่ยมที่ง่อกกโดยด่วน ทางด้านซุนซ่างเซียงนะครับเมื่อได้ยินว่าแม่ป่วยหนัก ก็รีบเก็บข้าวของนะครับแล้วก็รีบเดินทางกลับเมืองโดยมีอาเต้าติดกลับไปด้วยนะครับติดมือกลับไปด้วยนั่นเอง ก็คือได้ทำการพา บุตรของเล่าปีกลับไปด้วยนะครับกลับไปที่เมือง ง่อกกอ่ะ แต่บังเอิญนะครับโชคดีที่จูล่งนะครับออกลาดตระเวนแล้วมาพบเข้าพอดี จูล่งจึงได้ออกคำสั่งห้ามซุนซ่างเซียงนะครับกลับไปง่อกกเป็นอันขาด ทางซุนซ่างเซียงไม่ยอมนะครับยืนยันจะกลับไปให้ได้เนื่องจากเป็นห่วงแม่มากนะครับ จูล่งจึงขอให้ซุนซ่างเซียงนะครับกลับไปเพียงลำพัง และให้คืนอาเตากลับคืนมา ซุนซ่างเซียงก็ยินยอมทำตามโดยไม่ขัดเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นห่วงแม่มากนะครับต้องการกลับไปดูอาการ นะครับ ก็เลยยอมทิ้งทุกอย่างนะครับ ทีนี้ พอซุนซ่างเซียงกลับไปถึงง่อกกนะครับถึงได้รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหกนะ ซุนซ่างเซียงเลยโกรธมากนะครับแต่ก็ไม่สามารถกลับ ที่จะกลับไปหาเล่าปีได้อีกแล้วเพราะว่าโดนซุนกวนนะครับ กักตัวนางไว้ ตั้งแต่นั้นมาก็คือว่าซุนซ่างเซียงกับเล่าปีก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะครับ จนแบบว่าต่างฝ่ายต่างเสียชีวิตไปนะครับก็คือไม่ได้เจอกันอีกเลย ครับแล้วนี่ก็คือเรื่องราวของซุนซ่างเซียงนะครับคร่าวๆนะครับ ชื่อเรียกยากทีเดียวแต่ถ้าเรียกซุนฮูหยินเนี่ยจะง่ายกว่านะซุนฮูหยิน ที่เขามีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าซุนฮูหยินนี่ก็คือเขาเป็นภรรยาของเล่าปีนะครับใครๆเขาก็เลยเรียกแบบซุนฮูหยินซุนฮูหยินอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ status กันดีกว่านะครับ status ในร่างจุติ2นะครับ ต้องบอกว่ามาแบบสวยเช้งกระเด้งทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ด้วยความที่เธอชอบฝึกวรยุทธ์ชอบทำการรบตั้งแต่เด็กๆเนี่ยทำให้เธอแบบว่าการแต่งตัวก็ดูทะมัดทะแมงไปด้วยนะครับ เกมทำการเนี่ยออกแบบเสื้อผ้ามาให้ดูทะมัดทะแมงทีเดียวคล่องแคล่วนะครับ เธอมาพร้อมกับโจมตีนะครับหน้านะครับ123นะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็ ป้องกันนับ 48 และก็มีค่าความไวอยู่ที่ 80 ค่าความไวนี่เยอะทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นขุนพลสาย damage แล้วก็ สาย damage ไวนะครับ แล้วก็มีเลือดถึง 511 แต้มนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นร่างเนี้ยผมมองว่ามันยังไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ไต้หวันได้ทำการทำอาวุธประจำตัวของเธอขึ้นมา ซึ่งทำให้เธอดูโดดเด่นขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ไม่ได้ดูโดดเด่นมากอะไรนะครับ แต่ก็เก่งกว่าที่เป็นอยู่เยอะทีเดียวนะครับ นั่นก็คือทำการใส่ skill อันนี้นะครับเนี่ย มังกร กลืนตะวันเหรอ ชื่อมันอะแต่ว่ามันเป็นแบบพิเศษนะครับ ก็คืออัปเกรดขึ้นไปนะครับ แรงขึ้นกว่าเดิม ถ้าเราใส่อาวุธนะครับ ใส่อาวุธคู่กายของซุนซ่างเซียงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะแรงเกือบ ถ้าอัพเต็มเวล5นะ น่าจะแรงเกือบมังกรอัคคีเลย นะ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ถ้าต่างก็ต่างกันแค่ไม่กี่ร้อยหรอก นะ ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ ถ้าใครจะใช้เธอนะครับโอเคเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานคร่าวๆของซุนซ่างเซียงกันดีกว่านะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ได้พาไปจุติ2นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังปั้นอยู่ นะ ที่จะ ใช้งานนะครับก็คือเป็นร่างจุติ1นั่นเองนะ อ่ะแล้วนี่ก็คือซุนซ่างเซียงนะครับ ตอนหันหลังนั่นเองนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ ใส่ชุดเนี่ยครับกิโมโนมีสายพาดนะครับ โอเคเลยทีเดียว ในส่วนของเนี่ย ตอนนี้อาวุธผมทำการบวก3มาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราดูไปทีละ skill แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบี่ไฟบินนะครับ กับ skill ในตำนานของธาตุไฟนั่นเองนะ ใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะครับ แล้วก็ skill นี้ก็เป็นสะบั้นไฟคลั่งนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับ เพราะว่าซุนซ่างเซียงเป็นสาย damage นะครับ ต่อมาก็จะเป็นลุงขาวทะลุตะวันนะครับ เห็นไหมครับ ผมถือว่าแรงทีเดียวนะครับ แรงใช้ได้ทีเดียว เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะเวล110นะครับ เห็นไหม ทีนี้มาดูในส่วนของ skill สุดท้ายนะครับ มังกร นี้เฮ้ยมันแรงกว่าลุงขาวนิดเดียวเองนะเมื่อกี้เนี่ย นะลุงขาวโดดไปเท่าไหร่เอง400หลัก400 เห็นไหม44แต่เมื่อกี้มันขึ้น55นะแรงกว่า ฮิตละ100นะครับประมาณนั้น โอ้เมื่อกี้น่าจะติดคีนะเกือบ 2,000 เนี่ย โหดนะครับ อ่ะแล้วนี่ก็คือการใช้งานคร่าวๆของซุนซ่างเซียงนะครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาของเธอนะครับว่าเป็นมายังไงนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถมาจับเธอได้นะครับที่วาร์ปเมือง10นะครับเมืองเจียงตงนั่นเอง สำหรับเดือนหน้าจะเป็นขุนพลตัวไหนนั้นก็ต้องรอติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วบายบาย